ที่สุดแห่งปีแวดวงกีฬาไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นกันที่นัดประวัติศาสตร์ช็อกแฟนบอลไทย เมื่อทีมช้างศึกพ่ายจอร์เจียศูนย์ประตูต่อแปด ในนัดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ ทุบสถิติถูกทำประตูมากที่สุดตลอดกาลทันที อีกเหตุการณ์ที่ยังจำกันได้กับเหตุวิวาทนัดชิงซีเกมส์ไทยอินโดที่กัมพูชา จนเป็นเหตุให้พลตำรวจเอกสมยศนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ถูกบิ๊กป้อมจี้ลาออก
แล้วเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ได้อะต่อไป สมาคมฟุตบอลทำเสียชื่อประเทศชาติมากเลยนะครับ นายกสมาคมต้องลาออกครับ
ขณะที่สมาคมลงโทษแบนเจ้าหน้าที่ทีม สาม คน และนักเตะทีมชาติไทยอีก สอง คน เจชนาธิปคัมแบ็กไทยลีกหลังโลดแล่นในเวทีเจลีกนานหลายปี กลับมาร่วมทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดครั้งนี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านบาท พร้อมค่าเหนื่อยเดือนละ สอง ล้านบาทเลยทีเดียว ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการฟุตบอลไทย จากอดีตที่เคยประมูลกันแต่หลักพันล้านบาทกลับเหลือแค่ศูนย์ มีผู้ประมูลฤดูกาลละ ห้าสิบ ล้านบาทเท่านั้น สุดท้ายสมาคมฟุตบอลมอบลิขสิทธิ์ให้ สิบหก สโมสรไปบริหารเอง พร้อมแฮชแท็กเซฟไทยลีก
คนที่ยังไม่เคยดูฟุตบอลไทยมาก่อนนะครับก็อยากจะให้หันมาสนใจฟุตบอลไทยเพราะว่านี่เป็นความร่วมมือกันแบบจริงๆจังๆแบบเต็มที่นะครับของทั้งสิบหกสโมสรที่อยากจะทำให้ฟุตบอลทีหนึ่งนะครับหรือฟุตบอลในบ้านเราเนี่ยมีความสนุก
เทนนิส พาณิภัคชนะเจ้าภาพจีนคว้าทองเอเชียนเกมเหรียญแรกให้ไทย ท่ามกลางความรุนระทึกจากเหตุวุ่นวาย เมื่อมีปัญหาการนับคะแนนจนเจ้าภาพคะแนนพุ่งไปสูงถึง ยี่สิบสาม คะแนน โดยเป็นแชมป์รายการที่ สี่ ในปีนี้ของเทนนิสอีกด้วย รถถังจิตรเมืองนนท์อดีตแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทแห่งศึกวันแชมเปี้ยนชิพ เป็นนักมวยไทยคนแรกที่ค่าตัวทะลุ สิบ ล้านบาทในไฟท์ที่พบกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ในศึกวันลุมพินี สามสิบสี่ ซุปเปอร์ไฟท์ นับเป็นปีที่กรำศึกหนักสำหรับนักตบสาวทีมชาติไทย แต่ยังคง performance เยี่ยม ตั้งแต่คว้าทองซีเกมส์ ลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจบอันดับที่ สิบสี่ จากนั้นก็คว้าแชมป์ในวอลเลย์บอลซีวีลีก และแชมป์เอเชียอย่างสวยงาม จนจบปีด้วยเหรียญทองแดงเอเชียนเกมถือว่าน่าปรบมืออีกหนึ่งกีฬา ปิดท้ายที่ทีมชาติไทยแยกทางมาโน่ตั้งอิชิอิลุยคัดบอลโลก หลังผิดหวังจากผลงานรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกสิ้นสุดหน้าที่เฮดโค้ชรวมเวลากว่า สาม ปีกับแชมป์อาเซียน สอง สมัย